เอาดีทุกคน
เอา สวัสดีครับอ้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนอะ มื้อนี้ก็มาพอกับซองนะเจี๊ยบกระเดอีกเช่นเคยเนาะเอาลงลงกระเดได้กระเดได้กระเดโชว์หน่อย
กระแด
เด้อพี่น้องมื้อเนี้ยพามากินเมนูเด้อพี่น้องเอ้ยซอยจุเนาะมื้อเนี้ย มากินบ้านคนเลี้ยงลูกเก่าเนาะมากินกับลุงสองคนสองลุงเนาะมาพี่น้อง ไอ้เจ้าขี้เพี้ยยังบ่ได้ปรุง พาทำไว้ทำได้เลยเนาะวิธีการนะเนาะมาเลยมาเริ่มงานกันเลยเนาะพี่น้องเอ้ยไอ้นี่เป็นขี้เพี้ยที่
ต้อง คุยเขาไปด้วยคุยกับเขาด้วย
ขี้เพี้ยต้มเลยเด้อพี่น้องอันเนี้ย
แซ่บแซ่บไม่ต้องห่วงเลยเรื่องแซ่บ
นี่พริก ใส่พริกใส่พริกเข้าตาบ่
ดูแล้วเดี๋ยวเข้าตาเลย
พริกผงนัวเนาะ ใส่ผงนัวไปเจอพี่น้องอันนี้เอาคั่วใส่ไปใส่มันข้นๆ
เอานั้นโทรไปมาเปล่า วันนั้นที่ร้านโทรไป
โทร
บ่ายโมงจะมา
มาตอนเย็นน่ะ
เปล่ามาบ่ายมาเย็น
มาเย็น
โอ้โหคอยการแล้วเจี๊ยบไม่มาแน่หรอก แม่
ใส่น้ำปลาหน่อยนึง
บทละเอียด <coughs> บทละเอียดดีไหมถุงอะไร
บอกเฮ้ยมีข้าวครัวเขาบอกมี
ชิมก่อน
เราไปถามรถดีใส่จนขม
สุดยอดพี่น้องแล้วก็ใส่นี่หอมไป หอมซอย
ขมมันแค่ลูกโดด
มีผักกุ้งผักกับเนาะพี่น้องเด้อมากินเด้อผู้บ่าวโรงงานผู้สาวโรงงานเนาะคนในประเทศต่างประเทศเด้อมาเด้อพี่น้อง ขอแก้ข่าวหน่อยก่อน
โอ้ยขาว <laughs>
โอ้โห
แหมพร้อมเพิ่มมาโต๊ะเตอะมันเสร็จเลย
เออ
ร้อน
เด้อพี่น้องลองใส่แจ่วขี้เบียร์ เอาเลย
ขอบใจทำของกินนี่ เจ็บ
ต้อง สด
รวย รวย ลูกหลับยังอ่ะ
หยิบหาเสื้อแสงกินยาแล้วหาเสื้อแสงใส่จะได้ก็โทรไป
เสียของให้บ่เนี่ยพี่น้องเนี่ย
ผมโทรไปเที่ยวแล้วเขาบอกเดี๋ยว
แต่ผมอยู่นาอยู่เนี่ย
เนี่ยเสีย
เขาบอกเดี๋ยวให้อาบน้ำท่าหน่อยก่อน
ดีแจ๋วนี่เลดด้วย
สดแซ่บๆเลย
ที่นิ่มไม่กินด้วย
ยิ้มต่อไปแม่ที
ไม่กินหรอกมอง
ไม่กิน
ไม่กินหรอกเนี่ย ต้องเตี้ยนี่หน่อยเท่าดี
เอาเล็กดูดมาดูดไม่ติด
ถุงในนึงก็ได้เตี้ยก็ได้
สดเจ้าขี้เบียร์เนาะพี่น้องเอ้ย
แซ่บดีเอ้ยแซ่บดี
โอ้คัน แบบบวยตะลั่นนี่เกิน
เออเทเลยยกเทเลย
คันบวยลั่นเลย เอาอันนี้ออกกาเมื่อวานวันอาทิตย์หน่อยผมนอนอยู่บ้าน บอกก็ได้เสีย บอกผมก็มา
รอกินเหล้าไปไอ้สักกลับอยู่5 โมง
นะ
มา3 โมงผมมามันมาผมนอนอยู่ในเปลแล้ว
เย็นเปรี้ยวปากก็นึกไอ้หาเฮ้ยคนบ้านถามไม่เอาอะเฉยเราบอกไหมฮะ
ก็นายบอกว่าจะมาวันไหนเย็นๆจะมา
มีพวกเขาวางก็แถไปแล้วหวานจะมาจะมาฮะ
บอกเลยเดี๋ยว มึงซักผ้าซักผ่อนเสร็จแล้วหากูที่บ้าน แม่มาเอา3 โมง
3 โมงเย็นอ่ะ
ทำเดือนไหน
อยู่เลยคงข้างทางเข้า
เนื้อพี่น้อง
แล้วเข้า
เนี่ยที่ร้านขายสำเร็จอะไรที่เคยซื้อมา
ซื้อไอ้นั่นเลยซื้อข้าวแกง
แกง
ร้านว่าที่ก็ไม่ขายหรอก
อ๋อจริงเลยจริงใช่วันอาทิตย์ วันอาทิตย์
วันนี้ก็ขายวันนี้
ขายเมื่อกี้มาเต็มเลยเห็นหลายอย่างสี่ห้าอย่างมั้งเห็นหลายหม้อ ไม่มีแล้ว
เอาไปสีหมดแล้ว อาจารย์ก็บอก
สีกินสีหมดแล้วให้ตักลูกไม่มีแล้ว
อาจารย์ก็บอกว่าเดี๋ยวกูจะไปบ้านของพวงไปหาข้าวเปลือกให้ไก่
ไม่มีเดือนหนึ่ง อีกเดือนแก้หน่อย
เอาใส่ลองใส่ดู
รู้แล้วจะลองเลยนี่มัน
<laughs> ลองดูก่อนดู ไหนผักขี้ริ้วเนี่ย
มันจะมีผักอะไร
นี่ผักเยอะแยะหมด
แกง
คือแซ่บผักพี่น้องเอ้ย สุดๆเลยแล้วเนาะพี่น้องเนื้อสันไหนเนาะมือเนี้ยใส่เนื้อสันไหนเลยครับ
เนื้อยุ่ย
ยุ่ย
ใช่เนื้อยุ่ย
เนื้อเขาซื้อเนื้อสันมา
อ๋อเนื้อสันเนอะ เท่ากันแบบขายเท่ากันเนี่ย
แพง
มันก็เท่ากันเนี่ย เนื้อสันเนื้ออะไร
แพงกันไม่กี่บาทหรอก
นะเอาเข้าเรื่อยไปเอาได้เอาได้
ไม่มันเนื้ออะไรกัน
เอาแล้วแต่
มันเสือร้องไห้เสือร้องไห้
อะไรเสือร้องไห้ มันบอกเสือร้องไห้
มัน
โอ้โหแม่
ผมมีควันยังเที่ยวได้ ผมเอาเลย เนื้อนิ่ม
สุดๆพี่น้องเอ้ยแซ่บสุดๆเลย
ไปนั่งทางหญ้าอยู่ ข้อไก่ อ้าวเฮ้ยเจี๊ยบพมานี่หว่า
ไปน้ำหน่อย
เนื้อมะพร้าวเนาะพี่น้องเอ้ยเฮีย ใส่ข้าว
เอามาเอาอีกทีก็ได้
สดเลยเหรอ
เย็นๆนะกินยาวเลยเขา นี่ต้องไปรับเด็กเรียน
อืม
3 โมง
อืม
3 โมงครึ่ง
โอ้แซ่บๆพี่น้อง ผ้าขี้ริ้ว กินอย่างเด้อพี่น้องเอ้ย
เราไปซื้อเหล้ามันแกขวดเดียวแค่มากิน ก่อนเมื่อไว้บ้านเขากินช็อต
อืม คันแทน้ำพี่น้อง แซ่บๆนะมากินกันนะพี่น้องเอ้ย
แล้วอะไรใส่
พี่น้องผ้าขี้ริ้ว เนาะ
แล้วกูทำไปทีนึงมึนเลยสองที
เอาบ่มีตับเนาะใส่เลย มึนบ่ผมก็มึน
มึน แม่ง40อ่ะ เห็นว่าเอาให้
เนื้อแล้วก็ไอ้เนื้อมะพร้าว
เนื้อมะพร้าว
แซ่บ
ไหนลองเนื้อมะพร้าวหน่อยเรื่องไหน ไหนกูชิมเลย
นี่
เออ
มะพร้าว
เนื้อมะพร้าว
ยำกรุบๆดีจัง เจ้ากับเจ้าคุมกันแซ่บ ไทยกับลูกโดดโหเผ็ดเลย พี่น้องเอาคลิปนี้แค่นี้แล้วพี่น้อง คลิปหน้าไทยอย่างเบิ่งฝากติดตามด้วยเอาลุงลั่นลาผมหน่อย ฝากติดตามหน่อย
สวัสดีครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ช่องอะไรนะ
ช่องเจี๊ยบกระแด
กระเดะไงกระเดะไง ทำมือหน่อยดิทำมือหน่อย
กระแด
โอเคครับผมสวัสดีครับ